เมื่อคืนหนาวสุดๆเลย
อร่อยไหมคะ อร่อย
เมื่อคืนนอนไม่หลับ
ลูกกินอะไรอะคะ
หนาว
ส้มตำเหรอลูก
กินไก่
กินไก่กับส้มตำนี่ส้มตำเด็ก
ไม่ได้นอนถึงเช้าเลยเพราะว่า
ไม่ใช่ส้มตำเด็ก
คืออะไรรู้ไหมครับ
ส้มตำอะไร
เสียร้านผม
ตามใส่พริกห้าเม็ด
โอ้โหนายพริก นายพริก
มอมรู้ ทุกคนรู้
ไม่ใช่นี่ถั่วฝักยาว
คนรู้ยังครับว่าเมื่อคืนนะครับดาราขโมยผม
นานทำไมน้าทำอย่างนี้กับลูก
มาขโมยเขาผมมีใบแล้วเองนะ
แล้วคิรินก็เลยต่อยเลย
ต่อย
พี่ลินก็เลยต่อยเหรอ
ต่อยเลยนะ
ต่อยคางเลย
ต่อยคางเหรอ
ตื่นเลยอะ
อร่อยไหมลูกลินส้มตำเอาอีกไหม เอาส้มตำอีกไหมคะ ยังมีเหลืออยู่
อืมก็ได้ครับ เดี๋ยว อืม
โอ้โหปั้นข้าวเหนียวจิ้มสูตรชิง ดีน่าอร่อยตรงนั้นเลยลูกมันต้องปั้นไอ้มันกินอะไรหนังเหรอมันมันชอบหนังแล้วเนาะ
ไปรอเขาแบบ
ไข่ต้ม